ว่าร้ายหรือนินทาอะไรกันอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องทางโลกที่แบบไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเราไม่อยากฟังเราไม่อยาก จะได้ยินเรารำคาญในสิ่งที่เขาพูดฉะนั้นมันก็จะลอยผ่านหูไป เราก็จะไม่อยากเข้าไปนั่งกลุ่มหรือว่าเข้าไปแจมไปอยู่ในกลุ่มเขาเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรารับสิ่งที่ไม่ดีมาอะไรเงี้ยค่ะใครที่ปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งมันจะเป็นแบบเนี้ย เหมือนดิฉันเนี่ยอยู่บ้านดิฉันทำงานอยู่บ้านดิฉันทำงานอยู่บ้าน และทีเนี้ย เวลาที่ดิฉันดิฉันคิดนะดิฉันคิดเอง เราสวดมนต์เนี่ยทุกขณะจิตที่เราระลึกได้เนี่ย เรามองไม่เห็นด้วยตาหรอกว่าพลังงานมันจะไปยังไงบ้างในบางทีแต่เรารู้สึกว่าคนที่อยู่กับเราเนี่ยคือแฟนหรือสามีเราเนี่ยเขาจะ เย็นลงเย็นลงเย็นลงเย็นจน <laughs> เย็นจนอยู่ในระดับน่าจะเหมือนบางทีเราจนคิดว่าเขาอาจจะอยู่ในระดับเดียวกับเราหรือเปล่าคือ เขาแต่ก่อนที่มาใหม่ๆเนี่ยเขาจะแบบขี้วีนกับลูกน้องมากเลยคือแบบด่าต่อหน้าอะไรอย่างเงี้ยแบบอารมณ์รุนแรงอารมณ์ฝรั่งแบบจะ ด่ากันต่อหน้าทั้งที่โตโตพอๆกันแล้วบางทีลูกน้องอาจจะแก่กว่าเราด้วยซ้ำไปบางที คือเราก็จะพยายามสอนเขาตอนแรกเราก็บอกว่าจะพูดอย่างนี้สิตอนนั้นดิฉันไม่ไม่ได้ปฏิบัตินะคะเขาจะบอกว่าเธอไม่ต้องมาพูดหรอกนะเธอไม่รู้หรอกว่าลูกน้องน่ะมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คือไม่มีความเมตตาเอาง่ายๆคือคือไม่ได้ใส่จิตเขา ไม่ได้มีเมตตากับลูกน้องหมายถึงว่าคือเวลาทำผิดก็ด่าเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ หลังจากที่ดิฉันปฏิบัติไปแล้วดิฉันรู้สึกว่าดิฉันสังเกตเขานะคะว่าเหมือนสิ่งที่เราปฏิบัติเนี่ยมันคลื่นนะคะมันเป็นคลื่นเนาะเป็นคลื่นพลังงานมันจะไหลเข้าไปหาเขาด้วยเขาก็จะดาวลงเย็นลงใจเย็นลงคุยกับลูกน้องก็ เหมือนลูกน้องจะไม่เกลียดขี้หน้าเอาง่ายๆคือคือด้วยความที่เราเป็นหัวหน้าลูกน้องจะเกลียดขี้หน้าอะไรเงี้ยค่ะเวลาเราพูดอะไรเงี้ย ลูกน้องเหมือนจะให้ความเมตตากับหัวหน้ามากขึ้นเพราะว่าหัวหน้าน่ะ มีพลังงานที่อยู่ในตัวที่ผ่านในตัวเขาเป็นพลังงานมีความเมตตาความใจเย็นความอะไรก็ตามเงี้ยคือ มันเป็นพลังงานที่เย็นนะคะแผ่ไปหาลูกน้องเวลาประชุมประชุมอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ลูกน้องนะมีปฏิกิริยาสะท้อนกลับมาในการร่วมมือในการทำงานมากขึ้นหรือการร้องขอความช่วยเหลือเวลาเราบอกว่าเออเนี่ยยอดตอนนี้ไม่ดีนะขอให้ช่วยกันทำงานนะอะไรเงี้ยเหมือนมัน ลูกน้องสะท้อนกลับมาคือเป็นพลังงานที่บวกด้วยการร่วมมือในการทำปฏิบัติ ในการค้าขายอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย เนี่ยแหละค่ะก็เลยอยากให้หลายๆท่าน สวด สวด สมมติว่ามีหลายท่านเข้ามาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมีหลายท่านเข้ามาแบบบอกว่าคุณน้าเนี่ย <laughs> กลุ้มใจกับคนทางบ้านมากเลยพ่อแม่พี่น้องสามีภรรยาอะไรก็ว่าไป เขาบอกว่าเขาก็สวดอยู่นะแต่ว่าก็ยังร้อนอยู่มัน มันต้องสวดจน จะบอกบางคนจะบอกว่าเฮ้ยบ้าสวดมนต์หรือเปล่าวะจริงๆแล้ว แล้วแต่วิจารณญาณนะคะถ้าใครที่ปฏิบัติอยู่จะจับ ได้ถึงพลังงานถ้าใครปฏิปฏิบัติไม่ได้อุ้ย มันอธิบายยากอะค่ะเอาอย่างเป็นว่าถ้าใครอยากรู้ให้ปฏิบัติเองนะดิฉันจะ ไม่จับท่านมานั่งหรอกเอาเป็นว่าคุณอยากรู้ในสิ่งที่ดิฉันพูดเนี่ยว่าจริงไหมคุณลองปฏิบัติดู มีหลายคนบอกว่าคุณหน้านี่เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้กับลูกผัวเมียพ่อแม่พี่น้องดิฉันก็เลยบอกว่าคุณลองแผ่เมตตาสวดมนต์เนี่ยแผ่เมตตาให้เทวดงเทวดาที่ประจำตัวของคนคนนั้นสิ ไปแผ่ให้คนเนี่ยหลวงตามาบอกว่าสมมติว่าแผ่ให้สามีเนี่ยบางทีสามีมัน จิตมันเปิดอะค่ะจิตไม่เปิดมัน เอ่อจิตติดอยู่กับทั้งโลกเยอะจิตไม่เปิดเนี่ยเขาก็จะไม่รับดิฉันเชื่อนะคะดิฉันว่าดิไม่รู้สิดิฉันเชื่อแบบนั้นนอกจากว่าเราแบบสะสมพลังงานเยอะๆเยอะๆพลังงานที่มาหาตัวเราเนี่ยจะแผ่ไปหาให้เขาเนี่ยเขาถึงจะสัมผัสได้ถ้าแม้แต่จิตเขาไม่เปิดนะแต่เขาจะสัมผัสได้แล้วก็จะค่อยๆซึมไปหาตัวเขาแต่ถ้า เรามาปฏิบัติใหม่ๆเนี่ยเราก็เน้นสวดแผ่เมตตาภาวนาให้เทพเทวดาที่ดูแลคุ้มครองตัวเขาให้เขากลายเป็นคนดีขึ้นสมมติว่าคน สมมติว่าเป็น ไม่รักครอบครัวไม่ไม่สนใจครอบครัวเงี้ยเราแผ่ให้เทวดาประจำตัวเขาให้บอกว่าให้ ให้สามีเราเนี่ย ให้เทวดาประจำตัวเขาเนี่ยอบรมสั่งสอนสามีให้มีจิตใจกลับมา กลับจิตใจกลับมาหันมาดูครอบครัวหันมาดูลูกเมียหันมาใส่ใจครอบครัวมากขึ้นดิฉันจะแนะนำประมาณนี้ค่ะเอาจากมาเอามาจากหลวงตานะคะว่า ต้องแผ่ให้เทพเทวดาประจำตัวเขาอะไรเงี้ย แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะถ้าสมมติว่าใครที่ปฏิบัติธรรมอยู่แล้วเนี่ยเวลาเรา สมมติว่าเมียก็ปฏิบัติสามีก็จะ ต่อให้สามีไม่ปฏิบัติแต่สามีเข้าวัดฟังธรรมอะไรเงี้ยคือคลื่นมันจะสามารถ ติดกันได้เร็วอะค่ะสมมติว่าสามีเอ่อภรรยาส่งส่งบุญส่งอะไรอย่างเงี้ยแผ่เมตตาให้สามีเนี่ยคือเขาจะสามารถรับได้เพราะว่าเขามีคลื่นนั้นอยู่แล้วแค่มันอาจจะจางหรือเข้มข้นแค่นั้นเองแต่ถ้าอีกคนนึงปฏิบัติอีกคนนึงไม่ปฏิบัติเลยเนี่ยคลื่นมันจะมันสามีจะไม่มีคลื่นนั้นเลยสามีจะมีแต่คลื่นทางโลกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะรับไม่ได้เราก็ต้องส่งให้ คนที่ดูแลคุ้มครองตัวเขานั่นแหละประมาณเนี้ยค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ครอบครัวใหญ่เราก็แผ่ไปเลยค่ะให้ครอบครัวของเราเน้นไปเลยว่าครอบครัวของเราพ่อแม่พี่น้องลูกหลานเหลนโลนอะไรก็ว่าไปเนาะ นี่แหละอันเนี้ย <laughs> วันนี้จะเน้นเรื่องการแผ่เนาะเพราะว่าบางท่านอาจจะงงๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าจะทำยังไงวะอะไรเงี้ย โอเค นะคะ ก็ให้ไป ปฏิบัติดูนะคะรู้สึกว่า หลายๆคอมเมนต์มีทุกข์กันมากเลยมีทุกข์กับลูกผัวเยอะมากเลยครอบครัวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ถ้าเรา จะบอกไม่ให้ยึดติดก็ทำไม่ได้นะแต่ถ้าท่านลอง <laughs> สวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาสักระยะหนึ่งจิตท่านจะ เกิดความรู้สึกนั่นเองคือไม่ยึดติด คือไม่ยึดติดกับ สิ่งนั้นก็คือเราจะเกิดไม่ไม่ร้อนรนกับสามีหรือไม่ร้อนรนกับลูกแต่เราจะเกิดความเมตตากับเขาแล้วเราแผ่ให้เขาทุกๆวันเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ได้รับเองได้รับเองจากพลังบุญของเรานะคะก็จะซึมไปหาตัวเขาอันดับแรกก็แผ่ให้เทพเทวดาเขาก่อนเนาะ อืมจะบอก มีหลายท่านเขียนมาก็อ่านแล้วก็อืมแสดงว่ายัง หลายๆคนเนาะยังมีความทุกข์เรื่องลูกผัวอะไรเยอะแยะไปหมดเลยก็ปฏิบัตินะคะเราปฏิบัติอันดับแรกเราเริ่มเลยเราเริ่มที่ตัวเราก่อนเนาะลูกผัวเวลาแยกกันไปแล้วก็นะคะ ไปใครไปมาเนาะตามแต่บุญกรรมของแต่ละคนเราตอนนี้เราอยู่ด้วยกันเราก็ เมตตาต่อกันไปก่อน เดี๋ยวมาเล่าเรื่องพี่คนนี้ฟังเลยโอเค พี่คนเนี้ย แกน่าจะมีอะไรที่ แกต้องมาแอดเราคือ เออจะบอกว่าด้วยความบังเอิญเนี่ยดิฉันไม่อยากบอกว่าบังเอิญเลย <laughs> หลายอย่างมันจะบังเอิญแบบ ช่วงหลังๆมารู้สึกเหมือนคนที่เข้ามาเข้ามาแอดเราโดยที่เข้ามาขออ่าคุยกับเราเนี่ยค่ะคุยกับเราหลังไมค์เนี่ยเหมือนจะ เหมือนจะบังเอิญแต่ไม่บังเอิญอ่ะคือเขาเข้ามาเขาก็อยากรู้นะคะว่าเขาเป็นอะไร เหมือนพี่คนเนี้ย แกเข้ามาก็แกเป็นแกอยู่เยอรมันเนาะพี่คนนี้อยู่เยอรมันแกก็ เข้ามาขอเป็นเพื่อนวันก่อนนะคะ แกเลยบอกว่าคุณนาถคะพี่เนี่ยเพิ่งมาสวดคาถาจักรพรรดิได้ สองถึงสาม อาทิตย์แต่ด้วยความที่เขาเคยปฏิบัติเขาบอกว่าเขาชอบปฏิบัติสาย สติปัฏฐานสี่ <laughs> สติปัฏฐานสี่ ก็คือ เอาจริงๆดิฉันก็ไปอ่านมานะคะ <laughs> ซื้อสติปัฏฐานสี่นี่คืออะไร อะไรบางอย่างดิฉันก็ไม่รู้นะคะดิฉันดิฉันรู้แต่เฉพาะสิ่งที่ดิฉันบอกท่านทุกวันเนี่ย บ้างบ้างต้องบอกว่าบ้างไม่ได้แบบลึกซึ้งเข้าแก่นแท้ทัก ทักสักเท่าไหร่ พี่เขาบอกว่าเขาปฏิปฏิบัติสติปัฏฐานสี่มาก่อนและเขาปฏิบัติเพื่อเขาอยากให้ภพชาติมันสั้นลง มันสั้นลงแล้วเห็นเนี้ย แต่พี่เขาบอกว่า เอ่อคุณนาคคะพี่ปฏิบัติเอ่อพี่มาสวดสัก สองสามอาทิตย์คาถามหาจักรพรรดิเนี่ยพี่เขาก็จะไปสวดตามสุสานสุสานกับเพื่อนคนหนึ่งมีเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งแล้วก็ไปสวดกันตามสุสานเนี่ยค่ะ แล้วด้วยความที่เขาอ่ะมีเซนส์อยู่แล้วเขาเมื่อเขามาปฏิบัติเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาน่ะสัมผัสได้เร็วขึ้น คือ เข้าไปปุ๊บเนี่ยเข้าไปแผ่ปุ๊บนี่ฟุบฟับฟุบฟับเลยคือคือคนที่เขามีเซนส์อยู่แล้วนะคะก็คือขนลุกขนพองแบบ สัมผัสได้ว่า เขามารับบุญอะไรประมาณเนี้ย แต่แกบอกว่าคุณนาถคะพี่ไม่เข้าใจอยู่อย่างหนึ่งพี่ปฏิบัติสายไหนก็ตามทำไมเวลาวันพระเนี่ยวันพระเนี่ยทำไมพี่ถึงรู้สึกไม่มีแรงเลยไม่อยากปฏิบัติเลย อันนี้เอาง่ายๆนะคะดิฉันไม่ได้ถามนะว่าแกเป็นมานานเท่าไหร่แล้ว แต่แกบอกว่า พี่ไม่เข้าใจเวลาพี่มาปฏิบัติปฏิบัติอะไรก็ตาม ทุกวันพระจะไม่มีแรงดิฉันน่ะ <laughs> ไม่ได้อยากทักแกนะคะแต่ด้วยความที่ปากเราน่ะไปแล้วเพราะว่า ก็เลยถามว่าพี่คะพี่เคยโดนอะไรมาหรือเปล่าคะ แกเลยบอกว่า พี่โดนของเหรอคะคุณนาฏก็บอกหนูไม่รู้ค่ะแต่พี่บอกว่าพี่ไม่มีแรงในวันพระ และ ด้วยความที่ดิฉันอะเคยเคยลมพัดลมเพหรืออะไรก็ตามที่ตอนที่บอกว่าเรื่องดูดวงอะค่ะ และทีเนี้ย มันจะเกิดอาการดิฉันจะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีแรงดิฉันจะเกิดความรู้สึกวันพระนะคะมันจะร้อนวูบวับวูบวับวิ่งขึ้นวิ่งลงบนหลังในหลังเราตอนที่เราเป็นอะนะคะ เราก็เลยว่าพี่เป็น พี่โดนอะไรเปล่าคะแกเลยบอกว่า ไม่นะก็ถามว่าพี่อยู่ดิฉันก็เลยถามว่า ในสังคมที่พี่อยู่น่ะมันอยู่ในภาวะเสี่ยงไหมคะแกเลยบอกว่าพี่เป็นหมอนวดค่ะ แต่ว่าหมอนวดแผนไทยนะคะหมอนวดแผนไทยแล้วทีเนี้ย แกบอกว่า เพื่อนแกน่ะทุกคนน่ะมี มีเอ่อมีของคือเรียกลูกค้าเรียกลูกค้าให้ลูกค้าแบบ ลูกค้าแบบติดเราชอบเรามานวดกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ และทีเนี้ย ดิฉันคิดว่าดิฉันไม่ได้ถามว่าแกมีร้านหรือว่าแกนวดนวดส่วนตัวเนาะ แกบอกว่าเพื่อนทุกคนน่ะ หลายๆคนเขาขึ้นราคากันแต่ว่าแกไม่ขึ้นราคาเพราะว่าแกบอกว่าราคาเดิมมันก็ได้กำไรมันหักลบอะไรแล้วมันก็พอมีเหลืออยู่บ้างแล้วทีเนี้ยแกอยากให้ทุกคนน่ะได้นวดนวดรักษานะคะบางทีก็เป็นฝรั่งเขาจะเป็นเส้นกันเยอะอะค่ะเอาง่ายๆ เส้นอะไรก็แล้วแต่เส้นตึงเส้นอะไรเยอะมากเลยฝรั่งเพราะว่า เอ่อ จะเรียกว่าเพราะอะไรเนี่ย เอาเป็นว่าข้ามช็อตเพราะว่าไปแล้วกันนะคะและทีเนี้ยแกเลยว่าพี่ก็เลย เอาราคาเดิมไม่ขึ้นราคาเอาราคาเดิมแค่อยากให้หลายๆท่านสามารถมาราคาเนี้ยสามารถคนคนทั่วๆไปก็นวดได้แบบเนี้ยประมาณเนี้ย แกบอกว่าแกนวดเน้นรักษาอะไรเนี่ย แกเลยบอกว่า ก็เลยบอกว่าดิฉันก็เลยบอกเดี๋ยวนะดิฉันต้องดูโพลก่อนนะคะ เนี่ย และทีเนี้ย แกก็เลย เดี๋ยวรอสักครู่นะคะดิฉันลืม และทีนี้ดิฉันคุยกับแกเสร็จ ดิฉันก็บอกวิธีบอกว่า ดิฉันก็เลยบอกว่าพี่คะหนูอ่ะไม่แน่ใจหรอกนะแต่หนูอ่ะคิดเนี่ยหนูบอกพี่เฉยๆถ้าพี่อยากลองพี่ก็ลองไปทำน้ำมนต์ดื่มดูนะคะว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ดิฉันบอกลักษณะอาการแกไปว่าพี่คะหนูเคยฟังพี่คนหนึ่งพูดมาว่าถ้ากินและร้อนรนเนี่ย ร้อนรนมันจะตีกันในร่างกายที่ที่พี่คนที่อยู่โคราชนะคะแกเขียนคอมเมนต์บอกว่า แกเขียนมาเล่าให้ฟังบอกว่าแกกินแล้วแกแบบว่ามันตีกันในร่างกายว่าคุณนาฏบอกคนอื่นเขาด้วยนะคะว่าอย่ากลัวนะให้กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆดิฉันก็เลยบอกพี่แกว่าพี่คะถ้ามันตีกันในร่างกายมวนท้องหรืออะไรก็ตามแบบร้อนรนแบบไม่มีแรงอะไรเงี้ยพี่อย่ากลัวนะขอให้พี่กินไปเรื่อยๆแล้วก็พี่ก็สวดมนต์ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย แกคุยกับดิฉันเสร็จแกคุยตอนเย็นเนาะแกคุยตอนเย็น น่าจะประมาณสัก ห้าหกโมงห้าหกโมงของโรมาเนียนะคะบ้านเราก็จะ หกเจ็ดแปดเก้าสิบน่าจะสี่ทุ่มบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยสามสี่ทุ่มบ้านเรา แกคุยกับดิฉันเสร็จเหมือนแกก็คงสงสัยในตัวเองอะเนาะคนเรามันจะรู้ตัวนะคะว่าสภาพร่างกายตัวเราเนี่ยเป็นยังไง แกก็เลยไปทำกินเลยแกก็เลยไปทำน้ำมนต์กินเลย แกทำกินเสร็จปุ๊บ แกก็เขียนมาบอกดิฉันเลยสักพักแกเขียนมาบอกดิฉันว่าคุณนาฏพี่ทำกินแล้วนะคะพี่ไม่มีแรงเลยแกแกรู้สึกว่าแกไม่มีแรงแกเหนื่อย แกแบบ อ่าเหนื่อยเวียนหัวไม่มีแรงอะไรเงี้ยค่ะคือแกต้องแบบนอนเลยหลังจากนั้นแกก็เลยบอกว่าแกก็เลยไปเปิดเปิด YouTube มาค่ะสวดคาถาจักรพรรดิตาม คาถามหาจักรพรรดิตามตาม YouTube แกก็เลยรู้สึกว่ามันเบาขึ้น มันเบาขึ้นเบาตัวขึ้นเบาหัวขึ้นแล้วทีเนี้ย หลังจากหยุดสวดแกก็บอกว่าก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมคือเหนื่อยเพลียทั้งที่ วันที่ดิฉันบอกแกไปน่าจะไม่ใช่วันพระไม่ใช่วันพระ และทีเนี้ย โอเคดิฉันก็เลยบอกว่าพี่คะเวลานอนน่ะพี่ให้ครอบวิมานตัวเองด้วยนะคะแกบอกว่าแกครอบวิมานให้แต่แม่หรือว่าคนที่ทางบ้านเนี่ยนะคะ ดิฉันว่าพี่ครอบวิมานตัวเองไหมไม่ค่ะพี่ไม่เคยคิดถึงตัวเองเลยบอกอ้าวทำไมไม่ครอบวิมานตัวเองด้วย เพราะ เหมือนแกอันดับแรกแกสัมผัสได้อันดับที่สองเหมือนในตัวเขาน่ะมันมีอะไรอยู่แล้วเราก็เลยอยากให้เขาอ่ะครอบวิมานด้วย ครอบวิมานในตัวเขาด้วย